หมายความว่าตกลงใจว่าจะเอาดวงแก้วนี้มาให้ใช่ไหม อ่ะ เปล่าไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน กลับเลยแค่มาถึงประตู ท่านมีกำลังใจแล้วตอนนี้ ไม่ต้องนั่งในกุฏิ เราไปยืนคอยเลยที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา โผล่มาเมื่อไหร่แล้วก็ ลุยกันก่อนเลย นาคไปได้ไม่กี่วันคิดถึง ไม่เคยได้ยินใครพูดอย่างนี้เลย โผล่ขึ้นมาจากน้ำเลยพระดาบส ยืนริมฝั่งแล้ว อ๋อวันนี้ตัดสินใจให้แล้วใช่ไหมนี่เรามารับถึงริมฝั่งเลย ผลก็คือ เราให้ท่านไม่ได้หรอก แก้วมณีดวงนี้เนี่ย ถ้าเราให้ท่านไปแล้วเนี่ย ข้าวน้ำที่สมบูรณ์หรือสิ่งที่เราต้องการมันก็หมดไปเนี่ย ทำไม่ได้หรอก ท่านรู้ไหม ท่านพระดาบส การที่ท่านขอดวงแก้วจากข้าพเจ้าเนี่ย เหมือนถูกชายหนุ่มยืนถือดาบขู่จะตัดคอ คือหวาดเสียวขนาดนั้นเลย แต่พอท่านยิ่งขอหนักขึ้นข้าพเจ้า ต่อจากนี้ไปเนี่ย ไม่มาอาสมของท่านอีก เรา รักกันไม่ได้ในชาตินี้เอาแค่นี้กัน ว่าแล้วก็ดำน้ำ กลับไปเลยจ้า พญานาคนั้นมีประวัติที่ผูกพันใกล้ชิดพระพุทธศาสนามายาวนาน และพญานาคส่วนใหญ่ล้วนมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา มีทั้งมิจฉาทิฏฐิมีทั้งสัมมาทิฏฐิเหมือนมนุษย์อย่างนี้แหละ อย่างเช่นพญานาคที่มีนามว่ากาลนาคราช การนาคราชการที่แปลว่าสีดำ ที่มีอายุยืนยาวถึงสี่พุทธันดรซึ่งอยู่อาศัยในภพ นาคราชใต้ท้องแม่น้ำเนรัญชลา ในวันที่พระโพธิสัตว์ของเราจะตรัสรู้นั้น พระองค์จะทรงจับถาดทองอธิษฐานว่า ถ้าเรา จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนี้ ถาดของเราใบนี้ จงลอยทวนกระแสน้ำไป ถ้าจะไม่ได้เป็นก็จงลอยไปตามกระแสน้ำเถิด คือฝืนทวนกระแสไปเลย นี่เราจะเห็นได้ว่าเรื่องการทวนกระแสนี่เป็นเรื่องปกติของพระบรมโพธิสัตว์ ครั้นทรงอธิษฐานแล้วก็ทรงลอยถาดทองนั้นไป ถาดนั้น ลอยแต่กระแสน้ำ ไปจนถึงกลางแม่น้ำเลย ไปด้วยอานุภาพแห่งบุญ บารมีเต็มเปี่ยม ครั้นถึงกลางแม่น้ำนั่นไปถึงตรงนั้นเลย ก็ได้ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปอีกแปดสิบศอก สี่ศอกเป็นหนึ่งวา ยี่สิบวาวาหนึ่งสองเมตรก็ สี่สิบเมตรประมาณนี้ ลอยทวนขึ้นไป แล้วก็จมลงไป ถึงภพของกาลนาคราช กระทบกระถาดทองของพระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์ ก็เสียงดังกริก แล้วก็รองอยู่ใต้ถาดสามใบนั้น เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ คือปลายแทนที่จะซ้อนอยู่ข้างบนก็ รองรับอยู่ข้างล่าง นี่พระอรรถกถาจารย์ท่านว่านะ กาลนาคราชได้ยินเสียงนั้นแล้วก็กล่าวว่า เมื่อวานนี้พระเจ้าทรงมาเกิดแล้วองค์หนึ่ง วันนี้ทรงมาเกิดอีกองค์หนึ่ง แล้วก็ลุกขึ้นยืนกล่าวสดุดีพระพุทธเจ้า มีพุทธวัตรอีกตอนหนึ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ทรงประทับนั่งเสวยวิมุตติสุขณภายใต้ต้นจิก ในกาลครั้งนั้น มหาเมฆได้เกิดขึ้น ในสมัยที่ไม่ใช่ฤดูกาล ปกติจะเกิดในฤดูฝนเนี่ย ซึ่งเป็นมหาเมฆที่เกิดพร้อมกัน ทั้งสากลจักรวาล ก็มหาเมฆ คลุมหมดเลยเราเรานึกถึงภาพเขาพระสุเมรุอยู่ตรงกลาง และมีทวีปทั้งสี่ เหนือใต้ออกตก มหาเมฆเกิดขึ้นคลุม ทวีปทั้งสี่ ต่อเนื่องกันไปเลย เมฆฝนอย่างนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายนานๆเกิดที ขณะนั้นพญานาคชื่อมุจรินซึ่งสถิตอยู่ในภพพญานาค ใต้สระมุจริน ก็ได้ดำริว่า เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จมาใกล้ภพของเรา มหาเมฆนี้เกิดขึ้น พระองค์ควรจะได้อาคารบังฝน เพื่อจะได้ไม่โดนฝน เราจะเนรมิตปราสาทแก้วเจ็ดประการก็ได้ แต่ถ้าหากเราทำอย่างนั้นน่ะ แล้วเราจะได้บุญมาจากไหน ไอ้แค่เนรมิตพ่วง ปราสาทแก้วเจ็ดประการเกิด เราจะไปได้บุญอย่างไร เราจะทำการบูชาด้วยกายแด่พระทศพล พระทศพลก็แทนความหมายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือผู้ที่มีกำลังบารมีสิบประการ ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา จึงขยายร่างของตน เป็นพญางูตัวใหญ่ และยาวขึ้นกว่าเดิม เอากายตนขดล้อมพระบรมศาสดาไว้เจ็ดชั้น แผ่พังพานกั้นไว้เบื้องบน ภายในขนดเป็นห้องใหญ่เท่าโลหะปราสาท อันนี้บวกอะไรหลายอย่างลงไปนะไม่ใช่อรรถกถาจารย์อย่างเดียว คลุมต้น จิก ให้ตัวไปนั่งประทับ อยู่ตรงนั้น พญานาคมีดำริว่า พระบรมศาสดาจะประทับสบายได้ทุกอิริยาบถ จึงขดล้อมสถานที่กว้างขวางเอาไว้ รอบเลยแล้วไปแผ่ข้างบน เพดานมีพวงของหอมพวงดอกไม้ห้อยประดับวิจิตรงดงามด้วยดาวทองในเบื้องบนก็เป็นเรื่องการเนรมิตเป็นอจินไตย จุดประทีปน้ำมันหอมไว้สี่มุมนี่ พระอรรถกถาจารย์นั้นว่านะคือเนรมิตนั่นแหละ ตั้งกล่องจันหอมเปิดไว้ทั้งสี่ทิศ พญานาคได้ทำอย่างนี้ด้วยความตั้งใจว่า ความหนาวอย่าได้เบียดเบียนพระผู้มีพระภาคเจ้า ความร้อนก็อย่าได้เบียดเบียน คือเหมือนติดแอร์แหละให้อากาศสบายพระองค์จะได้ เข้านิโรธได้สะดวก ตามความคิดของพญานาคนะจริงท่านสะดวกอยู่แล้วนะ เพราะอยากได้บุญ คิดแบบผู้ที่อยากได้บุญมันคิดอย่างนะจะคิดอย่างเนี้ยคือจะขวนขวายหาบุญเนี่ย อ่ะนี่บุญของเรานี่ ขอสัมผัสอันจะเกิดจากเหลือบยุงลิ้นไรอย่าได้เบียดเบียนพระผู้มีพระภาคเจ้าเลย แม้ฝนจะตกพรำตลอดเจ็ดวัน ก็อย่าได้มีความหนาวบังเกิดขึ้นเลย แม้บางขณะเมฆฝนจะขาดหายไปเป็นระยะระยะ ความร้อนจะเกิดขึ้น ความร้อนนั้นก็อย่าได้เบียดเบียนพระองค์เลยนี่คือความตั้งใจของพญานาค พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับนั่ง ภายในขนด มุจรินนาคราชนั้นตลอดหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่หกหลังจากตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อล่วงไปได้เจ็ดวันฝนหยุดตกแล้ว อากาศปลอดโปร่งพญานาคจึงค่อยๆคลายฤทธิ์คลายขนดออกจากพระผู้มีพระภาคเจ้า ย่อตัวลงมาละ แล้วก็กลายมาเป็นมนุษย์น้อย ยืนประคองอัญชลีนมัสการอยู่ตรงเบื้องพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยความเลื่อมใส ด้วยความเคารพศรัทธา ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเปล่งอุทาน คือพูด เพื่อให้พญานาคทราบถึงการประทับอยู่อย่างสุขสบายตลอดเจ็ดวันนั้น ทำให้พญานาคเกิดปิติในบุญ นี่เป็นปกติของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรม พูดให้ปลื้มใจว่าการที่ เราได้ นั่งเจริญสมาธิภาวนาอย่างสุขสบายตลอดเจ็ดวันนั้นน่ะ ฝนก็ไม่ถูก แดดก็ไม่ถูก อากาศก็ดีได้กลิ่นหอมๆอะไรต่างๆเหล่านั้นน่ะเพราะเธอนี่แหละ ได้มาบดบังสิ่งไม่ดีเอาไว้ทำให้เรามีความสุข แล้วท่านก็พูดถึงอานิสงส์ ท่านก็พูดถึงว่าความสงัดเป็นความสุข ของบุคคลผู้สันโดษ คือผู้ที่ แสวงหาความพอดีรักความพอดี กินอยู่แต่พอดีเรียกว่าสันโดษ ความสงัดเป็นความสุขของบุคคลผู้สันโดษผู้มีอัธยาศัยงี้จะชอบความสงัด มีธรรมปรากฏแล้วเห็นอยู่ เห็นเป็นดวงใสเห็นองค์พระใสๆ ปรากฏและเห็น ถ้า